ดีครับ ผมตัว Channel ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ครับใกล้ๆสำนักงานเขตยานนาวานี่ครับ แล้วก็มีโลตัสด้วย และพระอาทิตย์ก็ใกล้จะตกนี้แล้วด้วย นะครับ ก็เป็นเรือโบราณยานนาวา ป้ายสีเทาๆนี้จะเป็นประวัติของเรือโบราณยานนาวานะครับ แล้วก็เห็นว่าในช่วงนี้จะมีถนนคนเดินเสน่ห์วันวานณนาวาด้วย นะครับผม นะใกล้ๆกับคอนโด นะครับ แล้วก็อาคารไทยรุ่งเรืองหรือ TRR นั่นเองนะครับ โอเค ผมจะเดินย้อนจากซ้ายไปขวานะครับ อันนี้ก็ท้ายเรือนะครับ สวยมากๆ ท้ายเรือจรดหัวเรือกันเลยทีเดียว นะครับ นี่ครับ เรือโบราณยานนาวา นะครับ เห็นกันแบบชัดๆ แล้วก็สำคัญกว่านั้นครับ ตรงกลางเขียน เทศบาลนครกรุงเทพด้วย นะครับ 2509 เก่าจริงๆเก่าจริงๆนะครับ เก่ามากๆ มาหัวเรือ โอ้โหสวยซะสวยเลยนะครับผม ขออนุญาตนะครับ สวยมากๆ ตรงกลางเลย โอเคครับ แล้วก็ย้อนกลับมาทางนี้ครับ โอ้โห ก็สวย นะครับ เหมือนมีรูปเด็ก นี่ครับ TRR ไทยรุ่งเรือง นราธิวาสราชนครินทร์ 28 นะครับ สวยจริงๆครับ ผมบอกเลยว่าสวยจริงๆ คือผม เคยสังเกตมาอยู่ครั้งหนึ่งแล้วครับ ตอนที่ ใช้เขาเรียกว่าเครื่องรถโดยสาร BRT นะครับ แล้วก็แบบว่า แล้วก็สงสัยว่าเอ๊ะเรืออะไรนะครับตอนนี้ผมก็ได้มาแล้วนะครับ อยู่ตรงที่เรือเรียบร้อย นะครับสวยมากๆนะครับ ผมบอกเลย แล้วก็ยานนาวา Little Garden นะครับ สวยจริงๆครับสวยจริงๆ สนใจก็แวะเวียนมากันได้ นะครับอยู่ใกล้ๆกับ BRT นาราราม 3นะครับ ก็ลงไปปุ๊บแล้วเดินย้อนกลับมาเพียงแค่นิดเดียวเท่านั้นครับ คุณก็จะได้เห็น ความสวยงามของเรือลำนี้ นะครับแล้วไว้พบกันใหม่ครับโอกาสหน้าสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ